สวัสดีเพื่อนๆก็ ไอ้ไรกระตั้งแต่ว่าปลูกผักแล้วใช้น้ำไม่เลอะเทอะนะครับ ก็เปิดผักมันเสกได้เลยนะครับเพราะว่าปลูกกันไอ ก็มีระบบเก็บกักน้ำล็อกน้ำประหยัดน้ำประหยัดสารอาหาร ก็คือ PVC สีน้ำเงินจะปิดเปิดขึ้นลงได้นะครับไม่ได้ติดกาว ก็ควบคุมระบบน้ำ คนต่อคนแรง ก็ดัดแปลงใช้อันได้หลายแบบ ก็เพื่อนกดติดตามเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ การผลิตผมได้ลงวิดีโอไว้แล้วก็เพื่อนเข้ามาเลยนะครับ คือเรื่องพืชผักผมก็ได้ลงวิดีโอไว้มากแล้ว ก็ตัวนี้ก็ปลูกดอกไม้ กระทั่งชุดนี้ก็ผมไม่เก็บรายละเอียดนะครับเพราะว่าทำใจเอง ไม่เก็บรายละเอียดก็บางทีก็มันเป็นเมื่อยกตัวอย่างว่าข้างหน้านี้นะครับ ก็ไม่เก็บรายละเอียด ได้ผลจริงนะครับ คือ นี่ก็คือได้ผลจริงนะครับคุ้มค่ามากนะครับ ก็อยากว่าปลูกพืชผักแบบยั่งยืนนะครับ อายุการใช้งานก็ประมาณว่ามากกว่า20ปีนะครับ ผลิตกระทั่ง เพียงแค่3วันนะครับ คือมันก็ไม่เต็ม3วันนะครับการผลิตก็ จริงๆวันละ1 ชั่วโมงก็ร้อยเองนะครับ ก็นี่ก็บาวโลนะครับบาวโล 1,000 บาทผลิตกระตั้งแบบนี้ได้จำนวนมากนะครับเพื่อนเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับช่องของผมก็ติดตามแล้วก็มาเรียนรู้ ก็มีเงื่อนไขรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เรียกว่าฟรีเรียนรู้ออนไลน์กันเลยนะครับ ก็การใช้งานตัวนี้ก็คือ ใส่ดินลงไปเลยนะครับใส่ดินลงไปเลย ตัวนี้ก็ ใส่ดินแล้วก็ล็อกน้ำเก็บน้ำเลยนะครับ อันนี้ก็เก็บรายละเอียดเสร็จแล้วนะครับ เก็บรายละเอียดเสร็จแล้วตัวนี้ ก็คิดว่าจะลงสีนะครับตัวนี้ ก็วิดีโอการผลิต มีแล้วนะครับให้เปิดเข้ามาเลยเรียนรู้ได้เลย ก็ตัวนี้ก็ใส่ดินลงไปได้เลยนะครับ ดัดแปลงใช้งานได้อีกรุ่นหนึ่งก็คือตัวนี้ก็คือเราใส่ กระตั้งด้านกลางนะครับ ใส่กระตั้งด้านกลางไปใส่ตัวนะครับ ก็รุ่นนี้ก็ต้นแบบ กระตั้งระบบน้ำซ้ำจัน ปลูกผักเลี้ยงปลาใช้น้ำไม่ปนกันนะครับก็เปื่อนกด ติดตามแล้วก็มาเลยเพิ่มเติมได้นะครับถ้าไม่กดติดตามก็ เล่ได้นะครับก็มาเล่คน ก็ชวนให้เพื่อนๆกดติดตามอีกทีนะครับ ตัวนี้เก็บน้ำล็อกน้ำได้จริงนะครับ ก็คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับนะ ก็เพื่อนก็มาเลยเติม ก็นี่ก็ทดลองปลูกดอกไม้ก็ได้ผลจริงนะครับ สวัสดีครับ